มื้อนี้สิพามาตัดหน่อไม้ หน่อไผ่กิมซุงครับ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หลังจากเราตัดมาแล้วเราก็มาปอกเปลือกออกดีๆครับ ปอกเปลือกเอาเนื้อส่วนที่มันแข็งๆออก รวมทั้งที่มันเป็นเขียวๆนำนะครับ สับออก เล็มออกดีๆให้ขาวๆครับ สะอาดๆ แล้วก็เอาไปล้างน้ำ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เอามายำ ยำ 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 คือยำบักหุ่งเลยครับ ยำมันเป็นเส้นไว้ อ่อนๆ ได้เป็นเส้นอ่อนๆมาประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปล้าง แล้วก็ใส่น้ำ ซาวน้ำไว้ แช่น้ำไว้จักคืนหนึ่งครับ ให้มันอ่อน ให้มันนั่น ให้มันนิ่ม หลังจากนั้นเราก็มาซาวเกลือ คั้นใส่เกลือครับ เอาเกลือใส่ให้มันพอดีกับหน่อไม้ แล้วก็พักไว้ น้ำมีน้ำเอาเจาะจักหน่อย ก่อนเราสิเอามากรอกใส่ขวดน้ำ เราก็เตรียมข้าวสารครับ เอาข้าวสารมาใส่ เอาข้าวสารใส่จักหางช้อนครับ หางช้อนโต๊ะเรานี่ล่ะ ใส่ไว้ กันบ่ให้หน่อไม้ส้มเรามันดำครับ หลังจากนั้นเราก็จั่งค่อยกรอกหน่อไม้ ค่อยกรอกลงไป กรอกลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนเต็มนะครับ พอเต็มแล้วก็อย่าลืมใส่น้ำลงไปนำนะครับ ให้มันท่วมหน่อไม้ หน่อไม้เราจั่งค่อยสิบ่ดำนะครับ มื้อนี้ได้ประมาณจักได้อยู่กะละมังใหญ่ๆหนึ่ง เอามายำกรอกใส่ขวดพลาสติกไว้ สิบกว่าขวดนะครับ แล้วก็พักไว้ เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะครับ ตั้งไว้เทิงฮ้านไม้จั่งซี้ครับ เอาไว้ถ้าทำอาหารต่อไปครับ หน่อไม้ส้มครับผม จากไผ่กิมซุง